สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกๆคนนะคะ แล้วก็สวัสดีผู้ชมทุกๆท่านนะคะ วันนี้เนี่ยก็มาพบกับวิชาประวัติศาสตร์นะคะ เรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้เราก็จะพาไปย้อนอดีตนะคะ ว่าในดินแดนไทยของเราเนี่ยเคยมีแคว้นโบราณอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ กับคุณครูคนเดิมนะคะ คือครูสิริวรรณยิ้มรักญาตินะคะ แล้วก็เรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้ก็คือเรื่องแคว้นโบราณในดินแดนไทยค่ะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเนี่ยเราไปเรียนกันเลยค่ะ แคว้นแรกนะคะคือแคว้นทวารวดีนะคะ เกิดในประมาณพุทธศตวรรษที่ สิบเอ็ด นะคะ ถึงพุทธศตวรรษที่ สิบหก นะคะ เกิดจากการรวมกลุ่มนะคะของเมืองที่ตั้งอยู่บริเวณลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาตอนล่างนะคะ ทางทิศตะวันตกด้วย ได้แก่เมืองอู่ทองบริเวณสุพรรณบุรีนะคะ เมืองคูบัวราชบุรีนะคะ เมืองนครชัยศรีนะคะ และเมืองศรีเทพนั่นเองค่ะ ทีนี้ให้ทุกคนคิดภาพตามนะคะว่าแคว้นทวารวดีที่เราบอกว่ามันอยู่บริเวณลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาตอนล่างเนี่ยมันก็จะอยู่ใกล้ๆกับชายทะเลแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยทำเลที่มันเหมาะสมเนี่ยก็เลยทำให้แคว้นทวารวดีของเราเนี่ยสามารถที่จะติดต่อค้าขายแล้วก็ทำให้แคว้นเนี่ย ร่ำรวยจากการติดต่อค้าขายแล้วก็มีความมั่นคงต่อมา นอกจากนี้นะคะก็ยังมีการสั่งสมศิลปะวัฒนธรรมนะคะทำให้เกิดหลักฐานที่แสดงถึงความเจริญของแคว้นนี้ได้แก่อะไรบ้าง นี่เลยค่ะ อันนี้สำคัญมากๆเลยนะคะที่เราจะเจอที่แคว้นนี้นะคะ ก็คือธรรมจักรศิลานะคะกับกวางหมอบ อันนี้ก็คือภาพธรรมจักรนะทุกคนเห็นไหม แล้วก็จะมีกวางหมอบอยู่ข้างล่าง นอกจากนี้นะคะ ทุกคนจะเห็น ด้านล่างของเรานะคะ จะมี ภาพการ์ตูนนะคะ อันนี้เป็นภาพจำลองนะคะ องค์พระปฐมเจดีย์นะคะ ที่อยู่ในจังหวัดนครปฐม ก็จะเป็นเจดีย์ทรงระฆังคว่ำ ซึ่งเขาก็สันนิษฐานมาว่าจริงๆเนี่ยศูนย์กลางของทวารวดีเนี่ยก็น่าจะอยู่ที่นครปฐมนั่นแหละนะคะ อันนี้คือแคว้นทวารวดีนะคะ ต่อไปนะคะ แคว้นละโวนะคะ แคว้นละโวนะคะ เกิดในประมาณพุทธศตวรรษที่ สิบเอ็ด นะคะ ถึงพุทธศตวรรษที่ สิบแปด นะคะ เกิดจากการรวมกลุ่มนะคะ ของเมืองที่ตั้งอยู่บริเวณลุ่มแม่น้ำลพบุรีนะคะ ป่าสักแล้วก็แม่น้ำบางปะกงค่ะ เมืองศูนย์กลางนะคะ คือเมืองละโวนะคะ วิธีหรือเทคนิคการจำของคุณหนูเล็กก็คือลอลิงกับลอลิงค่ะ ปัจจุบันนะคะ เมืองละโวนะคะ หรือแคว้นละโวของเราเนี่ย ก็จะมีศูนย์กลางนะคะ อยู่ที่จังหวัด ลพบุรีนั่นเอง อย่างที่ครูบอกนะคะ ลอลิงกับลอลิงก็คือละโวคู่กับลพบุรี วิธีจำง่ายๆ ลอลิงคู่ลอลิงค่ะ ศูนย์กลางนะคะ ละโวเนี่ยเคยเป็นศูนย์กลางการคมนาคมนะคะ ทั้งทางบกแล้วก็ทางน้ำนะคะ ทำให้สามารถที่จะติดต่อค้าขายกับเมืองต่างๆได้ง่ายขึ้น แล้วก็นำความมั่นคงมาสู่แคว้นนั่นเองนะคะ หลักฐานที่แสดงถึงความเจริญนะคะ ใน แคว้นละโวของเรานะคะ ก็คือได้แก่ เทวรูปพระนารายณ์ทรงครุฑนะคะ นอกจากนี้นะคะ ก็ยังมีเราจะเห็นพระปรางนะคะ มีทั้งหมด หนึ่ง สอง และสามยอด เขาเรียกว่าพระปรางสามยอดนะคะ เป็น โบราณสถานนะคะและแหล่งท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์นะคะที่สำคัญของลพบุรีเลย ลักษณะของปราสาทนะคะจะเป็นปราสาทขอมในศิลปะแบบบายนค่ะเพราะว่าปราสาทขอมเนี่ยถูกสร้างขึ้นในรัชสมัยของพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดนะคะของอาณาจักรขอมหรือเขมรโบราณในสมัยก่อนที่สมัยก่อนเนี่ย ถือว่าเรืองอำนาจแล้วก็เก่งมากๆนะคะก็จะควบคุมแคว้นอื่นๆนะคะไว้ใน อาณาจักรของตัวเองได้นะคะเราก็เลยได้รับอิทธิพลมาด้วยนะคะนี่คือแคว้นละโวค่ะ ต่อไปนะคะคือแคว้นลังกาสุกะค่ะแคว้นลังกาสุกะนะคะเกิดประมาณพุทธศตวรรษที่สิบเอ็ดถึงพุทธศตวรรษที่สิบสี่ค่ะเกิดจากการรวมตัวในบริเวณลุ่มแม่น้ำปัตตานีปัตตานีก็จะอยู่ภาคใต้ของประเทศไทยถูกต้องไหมคะครอบคลุมพื้นที่ ตอนล่างของอ่าวไทยด้านตะวันออกด้วยก็จะอยู่ติดทะเลหน่อยอ่าศูนย์กลางนะคะคือปัตตานีนั่นเองค่ะ ที่ตั้งอย่างที่ครูบอกนะคะมันอยู่ปัตตานีถ้าสมมติทุกคนมองที่ ขวานด้ามขวานของประเทศไทยของเรานะคะก็คือบริเวณตอนใต้เนาะก็จะมีทะเลขนาบทั้งสองข้างนะ ก็คืออ่าวไทยแล้วก็อันดามันเพราะฉะนั้นเนี่ยไทยหรือว่าดินแดนใดที่อยู่บริเวณชายฝั่งทะเลหรือทางตอนใต้ของประเทศไทยเนี่ยก็จะถือว่าอยู่บนเส้นทางการค้าด้วยนะคะถือว่ามีความ อุดมสมบูรณ์แล้วก็จะได้รับอิทธิพลจากพ่อค้าคนจีนและอินเดียที่เดินทางเข้ามาค้าขายก็จะได้รับอิทธิพลทั้งศิลปวัฒนธรรมรวมไปถึงนะคะได้รับความมั่งคั่งจากการค้าขายด้วยนั่นเองหลักฐานที่แสดงถึงความเจริญนะคะได้แก่โบราณสถานเมืองยะรังนะคะจังหวัดปัตตานีค่ะอันนี้นะคะเป็นตัวอย่างนะคะโบราณสถานนะคะที่เมืองยะรังค่ะ ต่อไปนะคะแคว้นศรีวิชัยนะคะเกิดประมาณพุทธศตวรรษที่สิบสองนะคะถึงพุทธศตวรรษที่สิบเจ็ดนะคะเกิดจากการรวมตัวของเมืองทางตอนใต้ค่ะตอนใต้อีกแล้วนะอาณาเขตเนี่ยจะครอบคลุมทางตอนใต้จนถึงเกาะสุมาตราแล้วก็เกาะชวาเลยก็จะไปถึงแบบ อินโดนีเซียของเราเลยเนาะ เป็นแคว้นที่ค่อนข้างที่จะใหญ่เลย หลักฐานที่แสดงถึงความเจริญนะคะถ้าเป็นแคว้นศรีวิชัยนะก็คือหนึ่งนะคะพระโพธิสัตว์อวิโลกิเตศวรค่ะกับสองนะคะคือพระบรมธาตุชัยยานะคะจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะอันนี้คือแคว้นศรีวิชัยนะคะถือว่าสุราษฎร์ธานีก็ได้รับอิทธิพลจากศรีวิชัยเหมือนกันเนาะอาณาจักรศรีวิชัย ต่อไปนะคะแคว้นตามพลลิงนะคะหรือตามพลลิงนะคะเกิดขึ้นประมาณพุทธศตวรรษที่สิบสี่นะคะถึงสิบแปดนะคะเมืองศูนย์กลางนะคะคือนครศรีธรรมราชค่ะศูนย์กลางการเผยแผ่พุทธศาสนานะคะนิกายเถรวาทนั่นเองหลักฐานที่แสดงความเจริญนะคะของแคว้นนี้นะคะก็คือพระบรมธาตุเจดีย์นะคะที่จังหวัด นครศรีธรรมราชนั่นเองก็อยู่ทางตอนใต้อีกแล้วเป็นแคว้นที่อยู่ทางตอนใต้ ต่อไปนะคะแคว้นโคตบูรค่ะเกิดขึ้นประมาณพุทธศตวรรษที่สิบเอ็ดถึงสิบห้านะคะเกิดจากการรวมตัวของเมืองบริเวณชายฝั่ง แม่น้ำโขงตอนกลางนะคะสองฝั่งแม่น้ำโขงเลยตอนกลางศูนย์กลางก็คือจังหวัด นครพนมนั่นเองค่ะหลักฐานที่แสดงถึงความเจริญนะคะก็ได้แก่นี่เลยค่ะพระธาตุพนมนะคะก็จะอยู่ที่จังหวัดนครพนมใครที่ไปเที่ยวนครพนมนะคะก็สามารถที่จะไปกราบไหว้นะคะพระธาตุพนมได้ที่จังหวัดนครพนมค่ะอันนี้ก็จะเป็นโซนภาคอีสานนะคะหรือภาคตะวันออกเฉียงเหนือของเรานั่นเอง ต่อไปนะคะแคว้นหริภุญชัยค่ะเกิดขึ้นประมาณพุทธศตวรรษที่สิบสามนะคะถึงสิบเก้านะคะเกิดจากการรวมตัวนะคะของเมืองในลุ่มแม่น้ำปิงตอนบนแสดงว่าอันนี้แหละเป็นแคว้นที่อยู่ในภาคเหนือนั่นเองนะคะศูนย์กลางคือจังหวัดลำพูนค่ะหลักฐานที่แสดงถึงความเจริญนะคะได้แก่นี่เลยค่ะพระธาตุหริภุญชัยนะคะจังหวัดลำพูนนะคะใครที่ไปเที่ยวที่ลำพูนนะคะทุกคนก็สามารถที่จะไป กราบไหว้นะคะพระธาตุหริภุญชัยได้นะคะที่นี่นะคะแต่ว่าอากาศค่อนข้างที่จะ บางช่วงนะนักเรียนค่อนข้างที่จะร้อนนิดหนึ่ง พอไปถึงเนี่ยบางเขาก็จะ วนเดินวนรอบเจดีย์เนาะเขาจะให้เราถอดรองเท้าแล้วก็เดินวนรอบเจดีย์นะคะ แนวข้อสอบนะคะแนวข้อสอบเป็นตัวอย่างที่คุณครูเอามาให้ดูนะคะ ข้อสอบเขาถามว่าแคว้นโบราณนะคะในข้อใดมีที่ตั้งแตกต่างจากข้ออื่นนะคะมีช้อยให้นักเรียนทั้งหมดนะคะสี่ข้อข้อที่หนึ่งนะคะศรีวิชัยลองคิดซิว่าศรีวิชัยเนี่ยที่ตั้งอยู่ ภาคไหนที่ไหนสองนะคะตามพรลิงค่ะ สามนะคะลังกาสุกะค่ะ สี่นะคะหริภุญชัยทุกคนลองคิดตามซิว่าแคว้นโบราณนะคะในข้อใดที่มีที่ตั้งแปลง่ายๆค่ะเขาถามทำเลนั่นเองที่ตั้งหรือทำเลที่ของแคว้นนั้นเนี่ยอยู่ต่างจากข้ออื่นถ้าเราลองไม่ดูจังหวัดให้ลองดูเป็นภาคก่อน ศรีวิชัยตามพรลิงลังกาสุกะหริภุญชัย ทุกคนน่าจะมีคำตอบในใจอยู่แล้วนะคะ เฉลยก็คือหริภุญชัยค่ะเรามาดูกันหนึ่ง สอง สามมีที่ตั้งเหมือนกันยังไงนะคะ หริภุญชัยนะคะอยู่ในจังหวัดลำพูนก็จะอยู่ภาคเหนือเนาะส่วนศรีวิชัยก็จะอยู่บริเวณสุราษฎร์ธานีนะเราจะเห็นนะคะมีพระบรมธาตุพระธาตุชัยยาใช่ไหมอ่าอันนี้ก็อยู่ที่สุราษฎร์นะคะตามพอลิงนครศรีธรรมราชนะคะแล้วก็ลังกาสุกะอยู่ที่ปัตตานีนะคะหนึ่ง สองและสามเนี่ยเราจะพบอยู่ที่ภาคใต้ส่วนข้อที่สี่เนี่ยก็คือทางภาคเหนือนั่นเองนี่คือวิธีการวิเคราะห์ข้อสอบนะคะง่ายๆนะคะ คำถามชวนคิดนะคะ วันนี้ครูมีคำถามชวนคิดให้เราทั้งหมดสองข้อนะคะ ให้ทุกคนช่วยกันตอบนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ พระธรรมจักรศิลากับกวางหมอบเป็นหลักฐานที่พบในแคว้นใด ข้อที่หนึ่งนะคะ ย้ำอีกทีนะ พระธรรมจักรศิลานะคะ กับกวางหมอบเป็นหลักฐานที่พบในแคว้นใดทุกคนได้เรียงไปหมดแล้ว ลองตอบเอาในใจนะคะ ทุกคนลองตอบเอา ข้อที่สองนะคะ แคว้นที่เกิดจากการรวมกลุ่มของเมืองในลุ่มแม่น้ำปิงตอนบน เพิ่งเพิ่งพูดไปเอง ครูเพิ่งพูดไปเองเมื่อกี้ หมายถึงแคว้นใด วันนี้ก็จะมีคำถามให้ทุกคนช่วยกันคิดนะคะ ทั้งหมดสองข้อนะคะ ก่อนที่เราจะจากกันไป สำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ